3 เทคนิคลับที่คนรวยจากออนไลน์ไม่ยอมบอกคุณครับ คลิปนี้ฮะผมจะบอกถึงเคล็ดลับนะที่คนรวยคนประสบความสำเร็จจากโลกออนไลน์ที่เขาทำกันนะ แต่ไม่ยอมบอกคุณนะฮะข้อที่1ฮะคือ commitment ฮะคือวินัยความสม่ำเสมอที่คุณต้องมีให้กับตัวเองครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าออนไลน์เนี่ยนะมันจะฟลุกมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติคุณไปดังเนี่ยไปปังตั้งแต่คลิปแรก คนอาจจะดูคุณไม่เยอะไม่ปังตั้งแต่คลิปแรกก็ได้ แต่คุณอาจจะปังในคลิปที่ 10 ก็ได้ คุณอาจจะปังในคลิปที่100คุณอาจจะปังในคลิปที่ 500 คุณอาจจะปังในคลิปที่ 1,000 ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสม่ำเสมอที่จะทำไหมฮะ ถ้าเกิดคุณทำมันไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วคุณก็มาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้นะ ยิ่งถ้าเกิดเปลี่ยนแบบนี้พัฒนาแบบนี้คนดูชอบมากขึ้น คุณก็จะเริ่มพัฒนางานของคุณไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นแต่ถ้าเกิดคุณหยุดนะฮะ ผมเห็นคนทำออนไลน์เยอะมากฮะที่ทำไปสักพักแล้วหยุดนะฮะ คุณลองไปดูเพจอะไรดูก็ได้ฮะ แต่ไม่ใช่เพจใหญ่นะฮะ เป็นเพจเล็กหน่อยฮะ จะเห็นว่าบางคนทำไปแล้วก็จะหยุดครับ บางทีคุณเข้าไปดูฮะ คือโพสต์สุดท้ายคือ 4 เดือนที่แล้ว โพสต์สุดท้ายคือ 6 เดือนที่แล้วฮะ คือไม่กะขายของแล้ว ยิ่งคนเข้ามา ถ้าเกิดเขาเห็นว่าคุณไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย เขาก็จะคิดว่าคุณปิดร้านไปแล้วฮะ ยิ่งออนไลน์มันจะมีคนเข้ามาทำแล้วก็เลิกถูกไหมลูกค้าก็อาจเข้ามาเห็นในเพจคุณแล้วอาจจะคิดว่าคุณเลิกทำไปแล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณโพสต์สม่ำเสมอเนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าคุณยังอยู่ในธุรกิจนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะฮะคุณต้องมี commitment นะฮะ มีความสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะยังสำเร็จไม่สำเร็จจะปังไม่ปังครับนะฮะคุณควรจะต้องโพสต์อย่างน้อยวันละ1คลิปครับ ข้อที่2ครับคุณต้องมีพัฒนาการตลอดเวลาครับ คือออนไลน์เนี่ยมันเหมือนสงครามแย่งตาคนนะฮะสิ่งที่คุณเคยทำได้แล้วในอดีตเนี่ยมันอาจจะเคยปังในอดีต แต่ปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ผลแล้วก็ได้ คุณดูอย่างรายการเกมโชว์ดิครับ สมัยก่อนมีอะไรฮะ มี The Masked Singer ถูกไหมดังไหมซีซั่น1ซีซั่น2นะ แต่พอสักพักเนี่ย The Mask ก็ต้องลงไป มันก็ต้องมีเกมโชว์ใหม่เข้ามาตลอดเวลานะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอคุณทำออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็คือสงครามแย่งตาคนนะฮะ คู่แข่งคุณนะฮะไม่ใช่คนที่ขายเสื้อแบบเดียวกับคุณ ไม่ใช่คนที่ขายกางเกง ขายกระเป๋าอะไรแบบนี้ แต่คู่แข่งคุณนะฮะคือช่อง 3 คือ Workpoint ฮะคือคนที่จะพร้อมแย่งสายตาไปจากคอนเทนต์คุณตลอดเวลานะฮะเขาคิดยังไงคุณก็ต้องคิดแบบนั้นฮะถ้าเกิดเขาคิดว่าจะสร้างอะไรแปลกใหม่ให้มันว้าวกว่าเดิมเนี่ยคุณต้องคิดอะไรให้มันว้าวให้มันแปลกใหม่มากกว่านั้นครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีพัฒนาการครับดูอย่างเวลาผมทำคลิปเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าจากคลิปเก่าๆมาคลิปปัจจุบันเนี่ยผมมีการพัฒนาตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนต้นไม้อะครับถ้าเกิดไม่เติบโตมันก็ตายฮะแค่นั้นครับข้อที่3ครับคุณต้องมีความสนุกครับคุณจะสอนความรู้ได้นะ คุณต้องบวกด้วยความสนุก คุณจะขายของได้นะ คุณต้องบวกด้วยความสนุกครับอะไรที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันต้องบวกด้วยความสนุกเสมอฮะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใส่ creativity ฮะใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปครับอย่างคุณจะขายเสื้อตัวนี้ฮะคุณจะขายยังไงให้มันสนุกครับหรือคุณอยากจะขายคอมอันเนี้ยฮะคุณจะขายยังไงให้มันสนุกครับคุณอยากจะขายบ้านครับขายยังไงให้มันสนุกครับเพราะว่าคนออนไลน์ฮะถ้าเกิดไม่สนุกไม่ดูครับดังนั้นนี่คือ 3 เคล็ดลับนะฮะซึ่งกลั่นกรองจากประสบการณ์ของผมเนาะในการเพิ่มผู้ติดตามแล้วก็ในการทำออนไลน์ครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะฮะสามารถกดติดตามได้ที่เพจได้ที่ช่องของอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับและกดติดตามได้ที่ Line @mastertony นะครับผมทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ